สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ธงชัย ประสงค์สันติออกจากช่องเจ็ดใช้ชีวิตเรียบง่ายในวัย หกสิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ใครหลายคนรู้จักสำหรับธงชัย ประสงค์สันติเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรและผู้กำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ชาวจังหวัดนครราชสีมาธงชัยจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบุญวัฒนาเริ่มต้นก่อตั้งวงศิลป์สามโทนยังมีผลงานครั้งแรกเป็นตัวประกอบหลังจากนั้นจึงเริ่มขยับมาเป็นนักแสดงหลักมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นจากบทไอใบคู่กับไอซ่าที่แสดงโดยกฤษสุกระมงคลจากกลิ่นสีและกาวแป้งทั้งสองภาคหลังจากนั้นก็โด่งดังต่อเนื่องจากภาพยนตร์ชุดบ้านผีปอบต่อมาได้รับการชักชวนจากประภาสชนสรานนท์แห่งคีตาเรคคอร์สให้มาออกอัลบั้มเพลงในนามสามโทนพอยุติวงสามโทนแล้วก็รับงานแสดงต่อมาเรื่อยๆเป็นนักแสดงผู้กำกับพิธีกรและในปัจจุบันเป็นผู้บริหารบริษัทพอดีคำเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดชีวิตส่วนตัวสมรสกับมณีรัตน์ประสงค์สันติมีบุตรธิดาสามคนโดยก่อนหน้านี้ธงชัยบอกลาช่องเจ็ดเป็นกระแสดราม่ามาพักใหญ่ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมภรรยาผู้จัดละครค่ายพอดีคำเปิดแถลงข่าวที่บริษัทพอดีคำเอนเตอร์เทนเมนต์ถึงการย้ายจากช่องเจ็ดไปร่วมกับช่องวันสามสิบเอ็ดโดยให้ลูกชายไทยแผ่นดินประสงค์สันติเป็นผู้บริหารงานแทนโดยเผยว่าเหตุผลที่ไปเพราะลูกชายผมมาทำซีรีส์ภารกิจรักเข้ามาทำมัทุรสโลกันเขาก็มาพร้อมกับเครื่องมือใหม่ๆและความคิดใหม่ๆและผมมีบริษัทบัฟฟาโลฟิล์มจำกัดทำภาพยนตร์เรื่อง Love You โคกอีเกิงผมได้เห็นมุมมองของลูกชายและคนรุ่นใหม่มันไปไกลมากเขาเริ่มเอาละครวายมาให้ผมดูพอดีคำมีคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานเยอะแพลตฟอร์มต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายและผมเองก็อายุมากแล้วเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาต้องให้ลูกเขาเข้ามาบริหารแล้วมันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่เพราะมันมีอะไรอีกมากมายที่เราทำไม่ได้สังเกตว่าหลังๆภาพของพอดีคำจะดูดีขึ้นการจัดเรียงระบบละครก็จะมีฟินมากขึ้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ